สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์นิกนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงเครื่องวิทยุสื่อสาร hytera POC นะครับ กับการใช้งานฟังก์ชัน GPS นะครับเพื่อเช็คว่าสถานะเครื่องแต่ละตัวนั้นอยู่ที่ไหนนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังก่อนนะครับ hytera pnc 370 hytera pnc 380 นะครับ 2 ตัวนี้นะครับมี GPS อยู่ในตัวนะครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะใช้งานเพื่อ tracking 380 ตัวนี้จะมาเช็คว่า 370 ตัวนี้อยู่ที่ไหนทำไม่ได้ รวมถึง 370 ตัวนี้จะเช็ค 380 ตัวนี้ว่าอยู่ที่ไหนทำไม่ได้ รวมถึงรุ่นเดียวกันนะครับว่า 380 ตัวนี้จะเช็ค 380 รุ่นอื่นๆนะครับที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันทำไม่ได้นะครับ การใช้งานฟังก์ชัน GPS นะเพื่อแสดงสถานะเครื่องแต่ละตัวอยู่ที่ไหนนะครับ เราจะต้องใช้โปรแกรมเฉพาะนะครับ นั่นก็คือโปรแกรม Dispatcher นะครับ ซึ่งโปรแกรม Dispatcher ตัวนี้นะครับจะทำงานผ่านเว็บนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ เราสามารถเช็คสถานะ GPS เครื่องแต่ละตัวได้นะครับ ผ่าน hytera pnc 550 นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมจะไม่มาพูดถึงวิธีการเช็คสถานะ GPS ผ่าน hytera pnc 550 นะครับ เดี๋ยวผมขอพูดในคลิปหน้าละกัน คลิปนี้ผมจะพูดวิธีการใช้งานนะครับ ฟังก์ชัน GPS ผ่าน Dispatcher นะครับว่าใช้งานยังไง ตั้งยังไง แล้วทำยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ ก่อนจะเริ่มต้นใช้งานนะครับ ตัวเครื่องนะครับจะต้องเปิดฟังก์ชัน GPS ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็น 380 นะครับ ก็เปิดนะครับ แล้วก็ปรับโหมดให้เป็น High Accurate นะครับ เพื่อความแม่นยำนะครับของแผนที่ แต่ว่าจะกินแบตเตอรี่หน่อยนะครับสำหรับตัว 370 ก็เช่นกันนะครับ ก็ต้องเปิด GPS เหมือนกันนะครับ มาที่ Location นะครับ แล้วก็เปิด Location นะครับ รวมถึง hytera pnc 550 เช่นกันนะครับ ก็จะต้องเปิดฟังก์ชัน GPS เหมือนกันนะครับ หลังจากเปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้ Dispatcher นะครับ ผ่านเว็บกันนะครับ ว่าเราจะใช้ GPS ผ่าน Dispatcher ยังไงนะครับ อันนี้นะครับก็คือหน้าตานะครับของโปรแกรม Dispatcher นะครับที่เราจะใช้นะครับเพื่อเช็ค GPS หรือตำแหน่งเครื่องนะครับของแต่ละเครื่องของ hytera POC ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะอธิบายคร่าวๆของโปรแกรมตัวนี้ก่อนนะครับ โปรแกรมตัวนี้นะครับเป็นออปชันเสริมนะครับของ hytera นะครับ นั่นก็คือมีค่าใช้จ่ายนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 แพ็กเกจนะครับ ก็คือแพ็กเกจที่สามารถที่จะเช็คสถานะไลฟ์สดนะครับของเครื่อง hytera แต่ละตัวได้ แต่ว่าวันนี้ผมไม่พูดถึงฟังก์ชันไลฟ์นะครับแพ็กเกจที่ 2 นะครับ ก็คือจะไม่มีส่วนของวิดีโอนะครับ จะเป็น GPS กับ Voice นะครับ ก็คือเสียงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานฟังก์ชัน GPS กันนะครับ Dispatcher นะครับ จริงๆ ไม่ได้มีไว้เพื่อเช็คสถานะเครื่องอย่างเดียวนะครับ จริงๆ แล้วสามารถที่จะสื่อสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงหรือวิดีโอหรือแบบกรุ๊ปอะไรได้หมดนะครับ ก็เหมือนกับเครื่อง POC ตัวหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะเน้นในเรื่องของฟังก์ชัน GPS นะครับ วิธีการใช้งานฟังก์ชัน GPS นะครับของตัว hytera นะครับ POC นะครับขั้นแรกนะครับเราต้องหาเครื่องนะครับที่เราจะต้องการเช็คสถานะก่อนนะครับในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นตัวนี้นะครับ NIC 370นะครับก็คือเครื่องผมเองซึ่งตอนนี้ฟังก์ชัน GPS ยังไม่ทำงานแต่ว่าเราเปิดที่ตัวเครื่องไว้แล้วนะครับ การจะใช้งานฟังก์ชัน GPS นะครับขั้นแรกนะครับให้เรามาที่จุดๆตรงนี้นะครับ Setting นะครับเสร็จแล้วไปที่ Setting นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เปิด Location Subscription นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีคำว่า Subscription Circle นะครับนั่นหมายถึงว่าเราสามารถที่จะส่งสัญญาณหรือตรวจเช็คนะครับหรืออัปเดตมาทาง Dispatcher เนี่ยทุกๆ 30 วินาทีเวลาเราเคลื่อนย้ายนะครับ30 วิก็จะส่งสัญญาณกลับนะครับเราสามารถปรับได้ต่ำสุดถึง 3 วินาทีก็เหมือนกับเช็คแบบเรียลไทม์เลยนะครับมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับถ้าเราไม่ได้เน้นการดูย้อนหลังนะครับปรับแบบ 3 วินาทีเป็นแบบเรียลไทม์เลยก็ดีครับก็เราจะเห็นการเคลื่อนไหวของ ตำแหน่งของเครื่อง Hytera ตัวนั้นเลยแบบเรียลไทม์นะครับแต่ว่าข้อเสียนะครับก็คือ Hytera ตัวนี้นะครับคือรองรับ ไม่ใช่แค่ GPS อย่างเดียวนะครับแต่สามารถที่จะ tracking ย้อนหลังได้นะครับว่าเครื่องตัวนี้มันไปไหนมาบ้างนะครับ ก็ไปที่ setting แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะสามารถเช็คสถานะย้อนหลังของเครื่องได้เลยว่าเครื่องนี้ไปไหนนะครับคราวนี้เวลาเราเลือกแบบละเอียดมากนะครับ จุดการแสดงเนี่ยมันจะเยอะมันทำให้เรานั้นดูยากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเน้นย้อนหลังเนี่ยก็ปรับ subscription นะครับให้มันอยู่สัก subscription circle ให้มันอยู่สัก 30 วิหรือว่า 15 วิก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูเช่นวันนี้นะครับก็วันที่ 10 นะครับ ถึง 11 นะ 10 นะครับ ถึงวันที่ 11 นะครับเราก็เวลาตรงนี้นะครับก็จะเป็นเวลาที่เราจะเช็คว่าเราไปไหนมาบ้างนะครับ อันนี้ครับก็คือถ้าเราปรับละเอียดมากนะครับจุดมันก็จะเยอะนะมันก็จะบอกว่า เราไปไหนมาบ้างนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับเวลาเช็คย้อนหลังก็จะบอกว่าโอเคเราวิ่งในโซนนี้นะครับมันดีสำหรับยุคนี้โดยเฉพาะเลยนะครับว่าใครไปพื้นที่กลุ่มเสี่ยงตรงไหนครับสามารถตรวจเช็คได้นะครับรวมถึงนะครับสามารถที่จะดูนะครับว่าเครื่องตรงนี้อยู่ที่ไหนนะครับเราไปที่ จุดๆตรงนี้นะครับแล้วก็เลือก Location Center Display นะครับมันก็จะไปจุดที่เราอยู่ณปัจจุบันนะครับที่เราอยากจะดูเครื่องตัวนี้นะครับอันนี้ก็คือ Dispatcher นะครับเป็นโปรแกรมนะครับที่มีไว้สำหรับเช็คนะครับ GPS หรือตำแหน่งเครื่องแต่ละตัวนะครับรวมถึงการคุยแบบเสียงได้นะครับเหมือนวอลตัวหนึ่งเลยนะครับ สำหรับคนสนใจนะครับสำหรับตัว Dispatcher นะครับก็สามารถติดต่อตัวแทนทั่วประเทศไทยได้นะครับที่เป็นตัวแทน Hytera นะครับอันนี้ก็คือฟังก์ชัน GPS ของตัว Dispatcher นั่นก็คือวิธีการใช้งานฟังก์ชัน GPS ผ่าน Dispatcher นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาสอนวิธีการใช้ฟังก์ชัน GPS ผ่าน hytera pnc550 นะครับก็วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้กับผมมิสเตอร์นิกนะครับหากใครชอบนะครับหรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับช่อง Richwave เราด้วยนะครับสวัสดีครับ